เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2539 เหรียญหมุนเวียนติดอันดับที่ 6 เหรียญหายาก เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้พี่จอยมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญ5บาท เป็นเหรียญหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญ5บาทที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ติดอันดับที่6นะคะ เหรียญ5บาทชนิดนี้ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นั่นเองนะคะ พระองค์ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์ครุยนะคะ แบบนี้เลย เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่6 จำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะคะ ถือว่าผลิตออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีผลิตออกมาแบบ2แบบนะคะ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2539 ชนิดที่อีกแบบหนึ่งก็ของปีกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็จะมีแบบชนิดธรรมดาหมุนเวียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น อีกแบบหนึ่งก็คือปีกาญจนาภิเษกนะคะ เรามาดู ชนิดธรรมดานะคะ ปีพ.ศ. 2539 ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นวัด เบญจมบพิตรดุสิตวรารามนั่นเองนะคะ สวยงามมากนะคะ เขาได้จัดอันดับอยู่ที่ 6 นะคะ ของเหรียญหายาก ถ้าเพื่อนๆพบเจอเหรียญแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะ การเก็บก็คือการออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็เหรียญแบบนี้ถ้าเป็น UNC ก็มีการซื้อขายกันถึง 180 บาทถึง 200 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ก็อยู่ที่ความพอใจของคนสองคนนะคะ ตกลงกันนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ 80 บาทถึง 120 บาทประมาณนี้นะคะ ขอให้เป็นเหรียญที่มีความสวยงามชัดเจน เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่ ถ้าเราจะเก็บสะสมก็ขอให้เก็บเหรียญที่มีความสวยงามชัดเจน สึกหรอน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็อย่างที่บอกเราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้นะคะ ในวันข้างหน้าหรือว่าออมเพื่อที่จะต่อยอดทำกำไร ต่อไปในอนาคตนะคะ ใครจะไม่รู้นะคะ เหรียญเล็กๆแบบนี้นะคะ อนาคตอาจจะมีค่ามีราคา เป็นพันเป็นหมื่นก็อาจ ไม่คาดเดาได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่6นะคะ อันดับที่1ถึง10เราสามารถที่จะเก็บได้ทุก เหรียญนะคะ ถ้าไปจับจ่ายซื้อของพบเจอเหรียญทอนอย่างนี้พลิกดูด้านหลังถ้าพบเจอเหรียญปีพ.ศ. 2539 เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลย ก็มีความสวยงามและก็น่าสะสมมากๆ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ เราชอบสะสมเราก็สามารถที่จะเก็บทุกอย่างเก็บสิ่งที่เราชอบมาสะสมได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้าวันนี้สวัสดีค่ะ